สวัสดีค่ะ ฟาร์มผู้ใหญ่สมบัติคือเก่าเด้อพี่น้อง วันนี้มาถ่ายงัวน้อยให้เบิ่ง เอ้า คือดื้อแท้ ไป อย่ามาเลียกล้อง คลอดวันที่ 10 เป็นตัวผู้พี่น้อง นี่ ไทกี้ไทกระโดน แม่นี่คลอดวันที่ 10 คลอดก็ได้ดึงออก เพราะว่ามันโตใหญ่พี่น้อง กินนมดี สุขภาพแข็งแรง ได้สมาชิกใหม่เพิ่มอีกตัวหนึ่ง นี่ตัวนี้ บรรยากาศอยู่ในคอก ทั้งหมด 16 ตัวแล้วพี่น้อง นี่แข็งแรงดี นี่งัวน้อย ทั้งนั้นก็สิเป็นแม่หนึ่ง แยกไว้ต่างหาก นี่ลูกเพิ่นนอนอยู่นี่ ตัวนั้นเป็นแม่นั่นออกลูกเป็นตัวแม่ เป็นตัวเมีย อันนั้นคลอดวันที่ 6 อันนี้คลอดวันที่ 10 แม่มานที่ยังบ่ทันได้คลอดก็อยู่ทางพุ้น อีกสักพัก สองตัวนี้แข็งแรงแล้วก็สิได้ย้ายออกไปไว้ข้างนอก อ้อ โดดดีแท้ แข็งแรง สิได้เอาซุ้มที่แม่ท้องใกล้คลอดเข้ามาไว้ในคอกแทน เพราะว่าเราต้องแยกออกพี่น้อง บ่แยกบ่ได้ เวลาคลอดมันอันตราย เราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของงัวน้อยเฮาพร้อม ของแม่มันพร้อม ทางพุ้นก็สิเป็นคอกเฟียง ข้างบนเป็นคอกเฟียง สั่งมาแล้ว 300 ก้อน แต่ว่าบ่ทันเอาขึ้นเบิดพี่น้อง หลังจากเอาไปเลี้ยงแล้ว 3 ชั่วโมง ก็สิเอาเข้าคอกไว้ แล้วก็กินเฟียง บางตัวก็นอนพัก บางตัวก็กินเฟียง เลี้ยงง่ายพี่น้อง เลี้ยง 3 ชั่วโมงแล้วก็เอาเข้าคอก มีแต่ตัวอ้วนๆ แม่นี่แม่ท้องคลอดเรียบร้อยแล้ว อ้วน อ้วนทุกตัวพี่น้อง เพราะว่าหญ้ามันหลาย ตอนนี้มันเป็นหน้าฝน หน้าฝนเพิ่งจะหยุด หญ้าหลาย แต่ว่าช่วงอีกสักปีใหม่หรือว่าสงกรานต์นี่ก็สิแล้ง หญ้าอึด หญ้าบ่ค่อยมี เฮาก็บรรจุเฟียงไว้ข้างบน เอาเฟียงไว้ให้กิน ทั้งหมด 16 ได้ 16 ตัวแล้วพี่น้อง ยังแม่ที่ยังบ่ทันได้คลอดอีกสี่แม่ ก็สิคลอดประมาณปีใหม่ ไล่ๆ กันมา นี่ งัวน้อยแข็งแรงดีพี่น้อง ตัวน้อย เอา มื้อนี้อัปเดตฟาร์มผู้ใหญ่สมบัติ ให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง คลิปหน้าจั่งค่อยมาเบิ่งใหม่อีกนะคะ มื้อนี้อัปเดตงัวน้อย ถ่ายงัวน้อยให้เบิ่งกับแม่คลอดใหม่ สองแม่ ได้ลูก ตัวหนึ่งเป็นตัวเมีย ตัวหนึ่งเป็นตัวผู้ แม่นั้นได้ตัวเมียนี่พี่น้อง อ่ะ ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ